สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงจะพามาทำเมนูอุ๊ปลาซิวค่ะ เป็นเมนูกับข้าวบ้านๆย้อนวัยเด็กนะคะทำเมนูนี้ทีไรคิดถึงบ้านทุกทีเลยค่ะทุกคน รสชาตินัวๆมีความกลมกล่อมแล้วก็หอมกลิ่นสมุนไพร และที่สำคัญมีลูกโดดด้วยนะคะ รับรองว่าข้าวกระติบเดียวก็คงไม่พอ เข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ มาดูในส่วนของวัตถุดิบกันก่อนนะคะ วัตถุดิบหลักของเราก็จะเป็นปลาซิวเลยค่ะ อันนี้แม่ลุงซื้อมาครึ่งกิโล ต่อไปเป็นตะไคร้หั่นเฉียงค่ะ แล้วก็ใบมะกรูด อันนี้ก็จะเป็นพริกสำหรับทำลูกโดดนะคะ เครื่องแกงก็จะมีพริก ตะไคร้ซอย หอมแดง เกลือแกง เกลือ ผงชูรส น้ำปลาร้า ผงปรุงรส ผักก็จะมีต้นหอมผักชี แล้วก็ใบแมงลัก ขั้นตอนแรกเราก็จะนำปลาซิวมาล้างด้วยเกลือนะคะ ทุกคนแม่ลุงจะ นำปลาซิวเนี่ยมาคลุกเคล้ากับเกลือสักประมาณ2รอบ ปลาซิวจะมีกลิ่นที่แรงแล้วก็กลิ่นคาวมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องล้างด้วยเกลือ พอเราคลุกเคล้าเกลือได้ทั่วเนื้อปลาดีแล้วนะคะ ก็ล้างน้ำให้สะอาดดีเลย จะล้างกี่น้ำก็ได้นะ หลังจากที่เราล้างปลาซิวแล้วนะคะ ก็นำต้นหอมกับต้นผักชีมาหั่น ไม่ต้องหั่นท่อนยาวมากจนเกินไปนะทุกคน ต่อไปนำใบแมงลักนะคะ มาเด็ดเตรียมไว้ เมนูอุ๊ปลาซิวเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะสำหรับใบแมงลัก เพราะไม่งั้นจะทำให้ไม่หอม ใส่เยอะๆได้ตามชอบเลยค่ะ ต่อไปเราก็มาตำในส่วนของเครื่องแกงแม่ลุงใช้พริกจินดาแดงนะคะ ความเผ็ดปรับตามชอบได้เลย ถ้าใครไม่ชอบพริกจินดาแดงจะใส่เป็นพริกแห้งก็ได้ค่ะ ตะไคร้ซอยประมาณ3ต้น หอมแดง4หัว เกลือแกง1ช้อนชา เราก็ได้ในส่วนของเครื่องแกงแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำทุกอย่างเนี่ยมาผสมกัน ใส่ปลาซิวลงไปได้ตามชอบ ตามด้วยเครื่องแกงที่เราตำไว้ ใส่น้ำล้างครกลงไปด้วยนะคะ เวลาเราเอาไปอู่เนี่ยหม้อจะได้ไม่ไหม้ ปรุงรสชาติด้วยผงชูรส ผงปรุงรส เกลือแกงนิดนึงค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้า คนส่วนผสมต่างๆให้เข้ากัน ดับคาวด้วยตะไคร้หั่นเฉียงแล้วก็ใบมะกรูดฉีกค่ะ พริกลูกโดดตามชอบ แม่ลุงใช้เป็นพริกกะเหรี่ยงนะคะ ต้นหอมหั่นผักชีหั่น แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นใบแมงลัก คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีแล้วค่อยเอาไปตั้งไฟ ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปตั้งไฟกัน แนะนำว่าให้ใช้เป็นไฟอ่อนๆนะคะ ทุกคนอุไปเรื่อยๆ ในระหว่างที่เราอุเนี่ยก็ต้องคอยหมั่นคนด้วยนะ เดี๋ยว น้ำจะแห้งหรือว่าหม้อจะไหม้ได้ค่ะ ปิดฝาไว้นะคะ เพื่อให้ทุกอย่างสุกได้เร็ว เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกที ถึงเวลาแล้วค่ะทุกคน ถึงเวลาเปิดฝาหม้อแล้ว หูหอมมากๆเลยค่ะ กลิ่นนี่ทะลุฝาหม้อเลยได้กลิ่นอุ๊ปลาซิวแล้วนะคะ อยากกินข้าวเหนียวใหม่นึ่งร้อนๆ คงเข้ากันน่าดู ไม่รอช้าไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูอุ๊ปลาซิว เป็นเมนูกับข้าวบ้านๆที่ทำทีไรแล้วนึกถึงบ้านเกิดเมืองนอนเลยล่ะค่ะ กับข้าวอีสานบ้านเราทำทีไรก็ไม่มีเบื่อนะคะ เมนูแต่ละเมนูนี่แซ่บแล้วก็อร่อยทุกเมนูเลย กินกับข้าวเหนียวใหม่นึ่งร้อนๆเนาะทุกคนคงเข้ากัน ยังไงก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุง ช่องครัวกัณฐมณี Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ